ลัคนาราศีกุมดวงการงานในเดือนมีนาคม 2568 ครับพื้นชะตาชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยถือว่ามีพระอังคารครับเจ้าเรือนกรรมะการงานหน้าที่ครับเดือนนี้มาตรฐานดีนะอยู่เรือนปุตตะงานเยอะขึ้นนะงานใหม่งานเชิงรุกงานท้าทายเข้ามาเยอะใครทำงานประจำงานบริษัทงานหลากหลายครับช่วงนี้ถ้าทำแล้ว เหนื่อยขึ้นแต่ได้ดิบได้ดีแน่นอนนะครับเจริญก้าวหน้านะครับเพราะว่าเจริญสุภะยังเป็นมหาอุ่นนะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณดีที่สุดนะเด่นที่สุดใน12ราศีนะครับในที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยคุณคือเบอร์หนึ่งนะครับหยิบจับทำอะไรทำได้นะพระศุกร์เป็นเจริญพันธุด้วยมีเกณฑ์ขยับขยายเรื่องของหน้าที่การงานเด่นที่สุดครับในช่วงเดือนนี้ยาวๆไปจนถึงพฤษภาคมเลยนะครับมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงที่สุดครับ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังครับดาว พระพุธเนี่ยจรถอยหลังมานะมีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงครับพระพุธเป็นเรื่องของการสื่อสารนะมาทับตัวลัคนาคุณอาจจะ มีเรื่องของความคิดความเห็นบางอย่างเนาะหรือว่าอาจจะหลงลืมครับหรือว่าระมัดระวังคำพูดด้วยนะของการสื่อสารบางทีคิดดีแต่อาจจะสื่อสารไปไม่ตรงกันนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าต้องบอกว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกต้องบอกหยิบจับเงินก้อนเลยนะครับงานดีเงินเดินเงินวิ่งด้วยนะครับคุ้มค่าเหนื่อยแต่ลูกค้าเข้ามาเยอะโดยเฉพาะลูกค้ารายใหม่ๆครับส่วนครึ่งเดือนหลังนี่ต้องมองว่า พยายามสื่อสารกับลูกค้าให้ดีนะครับการดีลงานการค้าการขายต่างๆก็มีเกณฑ์จะประมาทหรือว่าผิดพลาดได้พิจารณาให้รอบคอบนะครับ ขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีการงานที่เจริญก้าวหน้าครับ ลัคนาราศีกุมดวงการเงินในเดือนมีนาคม 2568 ครับชาวราศีกุมพื้นชะตาเดิมมีดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สินเดือนนี้มาตรฐานจุลจักรยังคงดีครับการเงินยังคงต่อเนื่องนะครับ หรือว่าอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันมีความมั่นคงมันมีแต่ความเจริญก้าวหน้างอกเงยงอกงามนะครับการค้าขายถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยแต่ได้เงินเยอะนะครับ ดาวพระศุกร์ก็ยังมากระตุ้นทรัพย์สินที่เรือนการเงินโดยตรงครับเป็นดวงมหาอุดนะครับพระศุกร์เป็นเรื่องของการเงินที่ผู้หลักผู้ใหญ่อุดหนุนสนับสนุนช่วยเหลือการเงินที่เป็นเงินก้อนมาจากทำธุรกิจใหญ่ๆช่วงนี้ใครขายอสังหาริมทรัพย์ทำได้ดีมากๆนะครับหยิบจับเงินก้อนได้ อีกทั้งมองเรื่องของรายรับรายจ่ายช่วง ครึ่งเดือนแรกนะดาวพระพุธดวงพลิกกลับนะครับเรียกว่าดวง กลับมาฟื้นมีสถานะเช่นนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์จะได้เงินนะครับจาก อะไรที่เดือดร้อนเสียหายก่อนหน้านี้จะได้รับเงินคืนนะครับรอเงินประกันเคลมสินไหม รอสถานะเจ้าหนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับเงินคืนนะครับเรียกว่ารอฟังข่าวดีได้ ครึ่งเดือนหลังดาวพระพุธถอยหลังก็จริงนะครับมองว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพยายามเตือนนิดนึงครับอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพครับระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลถ้าจำเป็นต้องเดินทางก็ควรมีสถานะเป็นผู้โดยสารนะครับก็จะได้ทำให้ตรงกับดวงท่านก็จะปลอดภัยก็จะไม่มีรายจ่ายกวนใจนะครับถือว่าเรารู้ดวงก่อนก็วางแผนชีวิตได้นะครับการงานก็ดีการเงินก็ดีอยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกุมรายได้ดีมากๆนะครับอีกทั้งยังมีดวงโชคลาภด้วยนะครับเรื่องของการเงินรอฟังในคลิปถัดไปครับท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงการเงินที่ดีตลอดไปครับ ลัคนาราศีกุมเช็คดวงโชคลาภกันนะครับในเดือนมีนาคม 2568 ครับ พื้นชะตาชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของลาภลอยหรือว่าโชคลาภแบบฟลุกครับในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีและก็ดาวพระพุธให้คุณประโยชน์นะครับเรื่องของโชคลาภดลบันดาลเรื่องของลาภผลลาภแบบฟลุกด้วยนะครับพระฤหัสบดียังเป็นตำแหน่งเดิมนะครับอยู่ที่เรือนพันธุนะมีโชคมีลาภค่อนข้างชัดเจนตลอดทั้งเดือนโชคลาภจากการทำงาน ก็ทำงานให้มากขึ้นมีผลตอบแทนที่เรียกว่าเพิ่มเป็นทวีคูณเลยนะครับ มีโอกาสได้รายได้พิเศษครับใครที่เป็นนักขายกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์รอฟังข่าวดีได้หยิบจับรับเงินก้อนครับใครทำมาหาเงินธุรกิจค้าขายนะบัวเหนื่อยขึ้นนะครับแต่ได้เงินก้อนยิ้มได้ครับสายลงทุนความรู้ความสามารถในเดือนนี้ทำได้ดีนะครับนักเก็งกำไรทำได้ แล้วก็สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับถือว่าดวงชะตาเปิดแล้วนะครับดาวพระพุธเนี่ย ในช่วงต้นเดือนก็ยังมีแต่มีเกณฑ์ที่ได้มาแล้วต้องจ่ายนะอาจจะต้องมีเกณฑ์ต้องบังคับต้องจ่ายนะก็คือต้องเบี้ยบ้ารายทางครับถ้าได้มาแล้วตรงกับดวงได้โชคได้ลาภมาแบ่งบริจาคหรือว่าทำบุญส่วนหนึ่งไว้นะครับจะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าดาวมาทับตัวคุณเองมีโชคมีลาภวิ่งเข้าหาดวงชะตาเด่นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมากนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังครับดวงชะตาโชคลาภก้อนใหญ่ดวงเศรษฐีเป็นคนต่อไปได้เลยนะครับคำพยากรณ์ในเรื่องของเลขนำโชคเสริมดวงดูที่คลิปถัดไปได้นะครับท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงโชคลาภและก็ดวงเศรษฐีเป็นของท่านครับ